ครับสวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับในเช้าวันพฤหัสบดีที่3พฤศจิกายน 2565 รายการของกรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่7พบประชาชนนะครับ ครับในอันดับแรกเลยผมจะมารายงานสถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ที่จะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ วันนี้นะครับสถานีวัดน้ำท่า M7 เราอยู่ที่ระดับบวก 114.20 เมตรรทกนะครับ ก็ยังสูงกว่าตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่ประมาณ2เมตร20เซนติเมตรนะครับ มีอัตราการไหลผ่านที่ตัวจังหวัดอุบลเรานะครับอยู่ที่ 3,660 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือประมาณ316ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ ลดลงจากเมื่อวานนะครับ14เซนติเมตรนะครับ ทำให้รวมแล้วลดลงตั้งแต่วันที่15ตุลาเป็นต้นมานะครับลงไปแล้ว2เมตร21เซนติเมตรแล้วนะครับ ครับแล้วน้ำแม่น้ำมูลเรานะครับระบายลงสู่แม่น้ำโขงนะครับที่เขื่อนปากมูลวันนี้นะครับในอัตรา 4,177 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือประมาณ361ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับการระบายลงสู่แม่น้ำโขงยังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเนื่องจากแม่น้ำโขงวันนี้ลดลงไปอีก14เซนติเมตรนะครับ แล้วทำให้แม่น้ำมูลเราเนี่ยนะครับสูงกว่าแม่น้ำโขงถึง7เมตรเลยนะครับ ส่วนถนนหลายสายนะครับที่ในตัวจังหวัดอุบลราชธานีเราที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยที่ผ่านมานะครับปัจจุบันก็วิ่งได้หมดแล้วนะครับแม้กระทั่งเส้นจากสะพานร้อยปีไปฝั่งอำเภอวารินชำราบ ระดับน้ำก็ลดลงแล้วนะครับสามารถสัญจรไปมาได้แล้วแต่ก็ยังมีท่วมขังบ้างเล็กน้อยนะครับก็สามารถใช้การได้แล้วนะครับ ครับแล้วจากที่ข้อสั่งการของท่านประพิจจันมาท่านอธิบดีกรมชลประทานเรื่องของการสั่งการให้โครงการชลประทานเข้า ช่วยเหลือฟื้นฟูราษฎรนะครับที่ประสบอุทกภัยนะครับเมื่อวานทางสำนักงานชลประทานที่7โดยโครงการชลประทานอุบลราชธานีนะครับ ก็ได้โดยคุณสัมพันธ์เดินศิริรัตน์นะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีก็ได้จัดชุดปฏิบัติการฟื้นฟูนะครับ เข้าช่วยเหลือทำความสะอาดนะครับหลังน้ำลดที่โรงเรียนบ้านกุดกัวอำเภอดอนมดแดงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับ นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่7นะครับก็ได้สั่งการให้ตัวกับผมเองนะครับพร้อมกับท่านคุณสัมพันธ์เดินศิริรัตน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี ลงพื้นที่ไปที่มหาวิทยาลัยราชธานีนะครับหลังจากที่ได้รับการร้องขอนะครับว่าได้ประสบอุทกภัยและน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับก็จากการเข้าไปตรวจสอบก็พบว่า ยังมีปริมาณน้ำขังอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็อาคารใต้ดินอย่างเงี้ยนะครับทาง กรมชลประทานนะครับก็ได้ส่งเครื่องสูบน้ำนะครับขนาด4นิ้ว2เครื่อง3นิ้ว1เครื่องนะครับเพื่อไปสูบน้ำออกจาก ตัวอาคารที่อยู่ชั้นใต้ดินนะครับ ที่มีปริมาณน้ำขังอยู่นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด8นิ้วก่อนแล้วนะครับ1เครื่องเพื่อสูบน้ำออก จากภายในบริเวณมหาวิทยาลัยนะครับลงสู่แม่น้ำมูลนะครับแล้วก็จากการพิจารณาเมื่อวานนะครับ ก็ได้สั่งการไปแล้วนะครับท่านนายจักรินท่านก็ได้สั่งการไปแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับเช้าวันนี้ก็ให้จัด รถแบ็คโฮนะครับเข้าไปเพื่อจะดำเนินการเปิดคันนะครับเปิดคันเพื่อให้น้ำจากภายในมหาวิทยาลัยระบายออกลงสู่แม่น้ำมูลได้นะครับและในจุดที่ต่ำที่สุดก็ได้สั่งการให้นำเครื่องสูบน้ำนะครับนำเครื่องสูบน้ำ เครื่องไฮโดรโฟนะครับซึ่งมีอัตราการสูบที่ได้ปริมาณมากนะครับก็จะไปช่วยดำเนินการวันนี้นะครับไปสูบออกจากมหาวิทยาลัยราชธานีนะครับ ครับ สำหรับหน่วยงานราชการใดหรือสถานที่สาธารณะใดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดหรือโรงเรียนนะครับ หากต้องการความช่วยเหลือนะครับในการฟื้นฟูหลังน้ำลดแล้วนะครับ ขอให้ทางกรมชลประทานเข้าไปช่วยเหลือนะครับสามารถติดต่อได้ทางสายด่วน 1460 กรมชลประทานหรือโครงการชลประทานใกล้บ้านท่านเลยนะครับครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทาน